ขอใช้ฟอนขอขอบอกกันนะ
อืม สบายดี สวัสดีพี่น้อง
อ่ะ
ป้องปายสบายดีกึก
ไปนี่บ่
เออ บักแดงบ่ได้มานำนะ แดงอันน้องกับแดงเอื้อยมาเจอกันมึงดูอยู่ในไส
ไปเอาไปไปนั่นไปเอาปลาอยู่สระข้างไหน
เอออยู่น้องนี่บ่
เออ
อ๋อ ไปไปงมปลาไป ลุกไปงมปลาไป ไป กึก เขาเฮ็ดให้ได้ตึงแฮบ่ อ๋อ มาเร็ว มาไหม งมปลาเลยเร็ว มื้อนี้ มาเบิ่งน้องแดง มางมปลาอยู่หนองว่าซั่น <coughs> เขาเฮ็ดแนวใดเอา อุ้ย ใช้พวกหาปลาน่ะ ตัวกันมาอีกเลย โอ้ยนางพรวิไล ตัวมาว่าเขาหาปลา พรวิไลเอ้ยมาตัวข่อยมาได้ได้บาทนี่ มีหดคน <coughs> บ่าวลาวโดนนางพรวิไลตัวอีกแล้ว ตัวกันจึงชึ่งหนาเลยบาทนี่ <coughs> เอามาเบิ่งข้อไก่บ่าว แตงเพิ่นก่อน
โอ้ยตัวลาไปกาเฮนะเราไปตึกกูใช่ฉัน
ตัวข่อยไป
ว้าวเราไปตึกกูใช่เฮหันบ่
อืม แนวนี้ติ เอ้า มันเฮ็ดแนวใดอันนี้ ไก่มันจะขึ้นไปแนวใดอันนี้ เออ ให้มันขึ้นกับโอ้ข้างๆพู้ อืม บ่ได้มีคนอยู่ในหนอง
เอาเราไปตกไม่ใช่เกี่ยวกับนี่เธอเคยเห็นเราตกหัน
อ้าว เฮ้ยจะฮู้มันจะมีคนมาก็ลงห้วยผมว่า
เออไปชักอยู่หัวอยู่ดู
เดี๋ยวเช้านะได้มื้อนี้
ได้มื้อนี้บ่
ได้มื้อนี้
ไปแล้ว
ฮะ กะสิมามื้อนี้แหละเช้ารถรถเพว่าซั่น
อ่าสวัสดี
ไปแปลงใจ
หมอนี่ก็ไปงมปลาแล้วก็สิแม่นเนาะมีแต่ขี้ตมเต็มตีนอยู่
เช้าแล้วไอนะ
อืมๆๆแซ่บบ่
เช้าแล้วเนาะ
ไปดูหน้า
จะโดยจะโดย เออจีในหมักกินเบิดแล้วในหมักกามื้อวานน่ะ
หมดแล้วเขาเจหมดคืน
ปลา <laughs> จีเบิดคืนเอาให้เอื้อยกินแหน่เออ ของหมักเนาะจีเบิดคืน อืม
Đi dầu.
อันกินกะกินกะไม่เศร้าหรือ ยังบ่
มาพากันมานั่งเตียงพี่นะ
เออ อยากนั่งเจ้าก็นั่งเลยแหละ
เอากึกๆมานั่งเตียงพี่ โอ้ย
เออเมื่อคืนแห้งๆอากาศมันเย็น
ให้มันจู้ขึ้นดูไฟนะ เดี๋ยวค่อยสิจี้ซี้นแห้งกินนี่ บอกน้องจะด้วยฮะ
ก็กันนี้อ้วนก็
อืมเดี๋ยวก็สิกินข้าวใส่ปลาน่ะไปหาปลานะมากินได้ไหม กินเบิดแล้วซั่นบ่
เพนกินแล้ว กุ้งนี่ค่ะเช้า
กุ้งก็เบิด
มีข่าวว่ายังไง
อืม
อืม
กินปลา มีแต่คนกินปลาเราไปหาหมอไปกินปลา
ก็เบิดของกินในช่วงนี้สบายดีดูตอนนี้เลย
สบายดี
อืมเปิดกล้องอยู่มานั่งหันหลังอย่างห้วย มากันพากันมาแต่เช้าพุ่นบ่
ลูกสาวเราไป
แต่เช้าไปเก็บมะขามมาเลย
ใช้ ใช้ปอกไว้ในใส่มะขามนะ
คอยประสบทีมปุยพูด
เออกระสอบมะขามบ่นะ
อืม
อ่านี่เช้าค่ะ
เมื่อวานนี้ไปเจออยู่วังคอยเขาก็ โอ้ยนางเต็มแม่อยู่บ่บกป่า ถามว่าแม่อยู่บ่แม่อยู่บ่
หมอนี่บ่แม่นหากะมา
คอยมาส่องเบิ้งเมื่อวานมาส่องเบิ่งเลยก็บ่เห็น
มาบ่
หากะมาเฮือนเอื้อยนี่บ่ตั้งแต่เฮือนแล้ว บ่คือ
ลอกจะบ่
มาบ่
หึ
คอยขึ้นเดียวบ่เห็น
บ่กินโลดนั่นน่ะกินโลด
เออใส่ลูกใส่กุญแจได้
บ่ต้องมาให้ อ้ายดอกกินโลดเออ อา
มะขามหลายๆแล้วมะขามมันสิหมดแล้วมันไปหน้าเพิ่นปืนพื้นสิออก เดี๋ยวอีกครั้งนี้นะยังทันหมด
เลี้ยวหาน้องหาหลาน ผู้หัวก็ดี มีแต่ขี้เถ้า
มันจะคุยแล้ว โอ้เอา ขึ้นกกขามถึงป้าป้าจุดทอม ปูเบิ้งดูพอ
คือบ่ให้น้องขึ้น
มันมาเป็นขึ้นกกมันใหญ่
มันแดงหาใด
ปูมันจนมันลง
เออแดงก็ขึ้นบ่ได้บ่
ยังค่อยขึ้นเอง ค่อยขึ้นเองไได้ชำนาญมาคำ
อืม
มันแต่ว่าได้ใช่ค่อยชิมือ
กินบ่บักขามหวาน กินบ่ บ่คือ กินบ่ขามหวาน กินขามหวานบ่คือ โอ้ ตั้งแต่แล้วเฮือนนี่หมอนี่ฮักก็มาเทื่อหนึ่งเนาะ อยากนอนเว้นเด้อนี่
อืม
ล้าง บ่าวลาว บอกให้พี่สาวเขาล้างมือล้างไม้ให้หน่อยนะ
นั่นเหรอ
มือดงมือดำแล้วกินคงกินข้าว พอนี่ไล่ก็บ่ได้ล้างให้น้อง มึงดูมันจับนั่นกินนี่นะล้างมือให้มันแหน่
หมอมันไป อันนั้นลงมังชะอีกจังหน่อยมันลงตัวละงามแล้วแต่กินเขาหัน
อืม
อันนี้มันไปจกอีกดินนี่หัน
อืม จกได้ยังบาดนี้
จังหน่อย มันจกชื่อๆอะไรคนพิบาล
ได้ปลาบ่หรือได้กบ ได้กระปู
มาได้กบมันโตลงสะสองสามโตเป็นว่าเป็นขุด
อืม น้องนี้ มันก็บ่เอาแหไปตึกเอาโลด
ไปไปช้อนเองมันถือตัวรับ
บ่ถึกบ่
กบจากสามโตรอนี่นี่กบ นี่ให้คนเกิกนี่จกเราขุดแล้วขุดปุ๊บ เห็น ซองหูฮันว่ามีที่กบกบสามโตโตนลงสะ มังใหญ่ทำนี่กบ
อืม บ่ได้ซ้ำ
บ่ได้ซ้ำมันโตนลง
เสียดายเด้เนาะ
ให้อาเกะจกอาเกะก็ มาหันจก มันโตนทิ่มหนูซองสามโตกบบักใหญ่
อืม
ไปเอาแยงนำมาน้องไผ่เยอะเพื่อนน่ะไม่ ไปช้อนก็บ่ถูกพูดในแยงเขาตามเอามา
ช้อนก็บ่เห็นซ้ำ
บ่เห็นช่างมันไป
มันหมดขี้ตมอยู่หั้นล่ะ มีแต่เอาแหหั้นแหละตึก แล้วก็งมเอา กบมันหมุนขี้ตม
อืมมันลงที่ทมสามโตค่อยสิได้กบกบโอ้ยค่อยขุดค่อยได้โลดค่อยขึ้นกบมาข้าม
อืม
เดี๋ยวค่อยได้ให้ค่อย จะนาให้ทันหมดมาข้ามค่ะ
คือบ่เอาให้มันเบิด
เออโอ้ย
เอื้อยน้องเขามาเจอกันมื้อนี้ ทรงเปื้อน ทรงเปื้อนมันน่ะมันอยากเปลี่ยนทรงใหม่
จังน้อยพูด
บ่ได้เอาทรงมาเปลี่ยนให้บ่
อยู่เฮือน
หอมบ่
อืมว่า
หอมเนาะไผสิเหม็นคือเจ้าน้ำบ่อาบ
เออเราอยากหอมเจ้าเจ้าเฮ็ดใช้มือใช้ละหนใช้ดังเราหั่น
เออ น้ำบ่อาบไผสิคือเจ้า
เอิดอ๋อเหรอ อยู่หายได้
ข้อยจับได้
อืมก็จับให้รถดู
จับใส่รถได้
เดี๋ยวเตี้ย
อืมอัดอ๋อ
เออ
เตี้ย
อยู่ดีๆจะตัดละมันตะมันตะมันเปิดมานั่งหน่อยเปิดประกัน ถือไว้ตะโกน
เพิ่นมานั่งพู้นเออ
ตะโกน
นั่งใกล้ข้อยข้อยจับใส่รถได้
เออ ก็จับไปตะโกนน่ะรักโตน่ะ
แบบเมื่อวานนะเป็นรอย
จับเอา
แต่มันเมนบึง ทำมันซินไปเป่าแล้วมันบึง
เออให้ไปไปแล้วมันบึงมันมันแย่งขึ้น
อืมมันเย็นขึ้นแล้วมันบึง
อ่ะ
เอามาซินอะ
มันมันกินข้าวแล้วบ่นี่
เดียว
เจ็ดแปดแหละ
กินแล้ว
เออ
คืนคืนนั้นไม่ได้ไหมหมอบอกจะหายได้วันซินมันนอนแล้ว
เอาให้มันเลยแล้วได้มาแล้ว
เดี๋ยวมันเบิ้งได้ มันเบิ้ง เบิ้งชัด ง่ายก็ยังเบิ้ง จนหอดคำ
เดียว
บอก
หึย้านแล้วบาดนี้ย้านแล้วบาดนี้
หมอแล้วบอกให้
เอาเสื้อโปกหน้าโปกตา
อย่าหายได้วันซินนอนเด้อมัน
ย้าน
นอนตอนค่ำ
พี่น้องดูย้านแล้วเสื้อโปกหน้าโปกตาแล้วกึกกึกนี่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 
ขับเรือไปเป่าหมอว่า
เอาบ่ มาเร็วมาเร็ว
เด้อมันมีวันซินนอนเด้อนอนนอน
กินข้าวหวานเร็ว กึกพี่มากินข้าวหวานนี่นี่นี่มานั่งกินนี่ขอบใจนะแม่
จ้าบ้า
ยกมือนะแม่
บอกว่า
เอาแล้วยกมือนะแม่
นกแม่เกิดนกแม่
รู้ป่ะ
เออตีนกประกาศไป
พี่หันหน้ามาพี่
เป็นตะกาแม่
ฮะ
นกเราก็ลุงนกเลย ตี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 นกกันเออหันหน้ามาพี่ตี
หันหน้ามาพี่ เออให้มันกินให้เบิ่งข้าวหวานนะฮะ
จะมาบอกว่า
กินอะไรจ้า
อามา บอดิ
จ้า
ข้าวหวานเด้อถุงละแสนสามพุ่นเด้อฮะบ่ได้ถูกเด้อสองร้อยบาทพุ่นเด้อฮะจะโดยจะโดยเอออันได้หาข้าวอะไรอ่าจะโดยมาค้ามกับข้าวแล้วเด้ <coughs> ไปแม่ไปล้างมือให้น้องก่อนพรวิไลพามันไปล้างมือก่อนไปไปเอาไว้ก่อนบังคับ
อยากกินนาโคมามาจะเราเป็นของกินในกระเป๋าเลยเอาอะไรอะไรเอา
อืมไปจูงแขนไปล้างมือโลด
เมื่อวานนี้ค่อยกดจนแต่สองโมง บอกมาบวง
ไปยืนเบิ่งสวนกันเลย
วันนี้ก็ไม่ได้พบแล้วลูกก็ยังไม่ได้นอน
เบิดมื้อยังบ่ได้นอน
คือบ่มานอน
เมื่อวานที่มานอน จะหนักมาตื่นอีก
คน
อีก นอนลงอีก
คนดูแหละมันจังบ่นอนจักเทื่อ
ขนาดเมื่อคืนเนี่ยก็ไปนอนเมื่อคืนบ่ หาย
อืมล้างมืออ่ะว่าอย่าฉีดมาพี่ก็เฮ้ย
ขอนอนเลย
โอ้นอนอยู่นี่
เออมันให้เช็ดมือให้ เออเอาแพ้นี่
ทำเต็มเต็ม
เออไปโลด
ทำตาพออยากไล่บ่นอนอยู่ลูก
อืม
ขอนอนสองคนกับลูก ลูกหายเด็ก
นอนบ่รับบ่ เมื่อยบ่ลงมานอนอยู่ลุ่มบ่
จะโดยบัดนี้จะโดยจะโดย จะโดย
เอาให้บ่
ไอ้บ่
ปาดโตว่าตีนก็ดิ
โยก็เลยคนโอ้
อืม
โทษโทษโทษ
อืม อ่าป้อนนี่ไล่ตามความดีดู ป้อนมะขะป้อนข้าวมะขามหนองดู
อืม
อืมเอาอ้ำ แซ่บ แซ่บบ่คือ
เอาทำนี่นะมัน
อืม
อันนั้นนำกินเดียวนะ
อืม
Rồi tôi bắt lại cái này giúp cái đó. Ôi, quạt đó.
อ้าว
สางมาแล้ว โอ้ยไก่เขาขู่นั่นแต่บ้านที่ไฟ
เด็กพิเศษ <coughs> มาได้ไหมมาป้อนข้าวน้องนี่
อืม
เขาไปกี่ก็ได้บ้าน
แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่
อ้
อ้ำ อ้ำอ้ำ
ตอนแรกก็ให้อีก
ำเชง
ยังหายสองเทื่ออาบ
เชง
หึ
เชง
นิเซ็ง แปลว่าในใด สาวพรนี่ไล่มันว่างิเซ็งแปลว่าในใด มันว่าหยังงิเซ็งงิเซ็งมันน่ะ
เออมันว่าเพลงมันนั่นแหละ
แซ่บบ่หรือว่าในใด
แซ่บมันแหละเชงแล้ววะ
โอ้
แซ่บมันแหละ
ไม่ได้หานอนเลย แล้ววันชิ้นนี่จะไปตัดบ่
วันชินวันนี้ให้เบิ่งคักๆมันอยากไปเออถือพาถือพี่ชัง
ไป
มันไปให้เวนแล้ว
วันศีลในใส่
คนเกิดไม่ไปเหรอ
เออ
อ๋อ
ตายข้าวเบิดบ่จังหะ
หมดแล้ว
เสร็จข้าวบ่พอกินบาดนี่ มะขามหวานมันคือยังเหลือหลายแต่บาดนี่
โอ้พอแล้ว มึงกินเยอะเพื่อน
มันปิดบ่ได้ มันคาสายนะเอาสายออกก่อน สายสายหั่นเด้
นะมันเป็น
อืม
ให้มันเร็ว ให้ดุ ให้ให้บ่ได้เบิ่ง
เท้า
แท้แน่
จืด
โอ้ยว่า
ให้แล้วมันเบิ่ง เบิ่งจ้ะ
กระดาว
อืม
เลี้ยวหาเลี้ยวหาน้องหาหลานน่ะ
อืม
ตับพริก
เออหายปกติ
ลูกชายคนโต และพ่อหน่วยไล
ตายตาย
<coughs> น้องป้อนคืนก็กินเนี่ยแม่ อ้าวมันน้องป้อนคืนมันบ่กิน มันก็สิปานนางร้อยอีกแล้วบัดลูกหย่ำให้คืนบัดบ่กินบัดโตหย่ำให้ลูกบัดลูกกินข้อยบ่กินเด้เพราะว่า
บ่กินค่ะ
อ่า
จืด
ยังลูกคอยเองเขากินอันนี้น้องว่าบ่กินมือละสกปรก
อืม เอา สกปรกได้ไปล้างให้บ่แห้งแล้วหม้องใดนี่
ล้างแล้วกิน ยังลูกคอยเองเขากิน นี่น้องว่ากิน
ใส่ตลอดบ่เพิ่นเพิ่น
ก็เป็น หายงามๆนะว่า
หึ
เปลือกออกให้
อืม
พอแล้วกินอาหารมันหมด ว่ากิน
อันนี้ก็คือ อ่า อันน่ะผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะฝากเงินมาให้บ่าวลาว อ่าซื้อมะขามหวาน แล้วก็ของกินมาให้
เพิ่นพดใช้แต่มื้อเช้านี้ยังบ่ได้
น้องกึก แล้วก็นางร้อยนำเนาะนางร้อยก็ถุงหนึ่งเอาไปให้แล้ว มะขามหวานนี่ก็ดี <coughs> ให้นางร้อยถุงหนึ่ง
ห้าโมงฮอดแจ้งเลย
มาเจอไปในเรือนแล้วบ่เจอ ตาม น้องเติ้นได้นะว่าเขาไปหามะขามว่าซั่น
เราทำมาทำอ่ะ
แม่น
แม่น
แม่นโดย
นั่นเราจักโดยปะ
อ่า
จืด
คืออยากหลายแท้นางแดงนี่
เอ้าใช่ว่าเขาเบิดเลย
ชื่อนะ
เออซื้อเขา
ชื่อเขาพวง
ซื้อจักสอบมานะ
หวานอยู่บ่พอนี่ไรไปหวานกับต้นในเฮือนน่ะ
ตัวนี้หวานกว่า
เออ
ตัวนี้
บ่หวานน่ะจะเบิ่งในที่แสนสามสิบพันได้หั่น
คอยชิกาเป็นบ่บ่
เออไปกล้าไปกล้ามันสิเป็นหยัง
ชิกาอยู่อยู่นา
เอาไปกล้าไว้โลดคันไปปลาไว้แล้วมอดสิกิน
คอยชิกานางจะก็มีน้ำ
กล้ากล้าอยู่ในสวนน่ะในกอกน้ำน่ะก็ได้แล้วก็รดน้ำมันตลอด
ระดาระดาระกาว่าเนี่ยกาเสือเอาโปกยามเดือนหกหก
สอบเขาไว้เขาไปเพื่อน
นางแดงมีเขากิน
แดงบ่มีข้าวกิน แม่นจะบ่
ป้าเจน
ข้าวในไสข้าวนำปูน้ำยาก็มีคือว่าเพิ่นบ่ให้บ่
โอ๊ยเขาหายแล้วเขาฝึกกัน
ไก่คู่อันที่ว่าบ้าน
ไปคอยไปเกียวยังเราให้สอบหนึ่งก็ชีเมื่อวานนี้
อ่า
ยาเรา
เอาน้ำหนองมันบวชออกมาแล้วให้เอื้อย มันสิเอาใส่อันติบข้าวเองมันก็บ่ใส่ต้องให้เอื้อยเอาใส่ให้ คนพิเศษนี่เนาะเอาพี่สร้างหมากใหม่ <coughs>
เมื่อวาน คืนนี้
พี่มานั่งพี่ ขึ้นมานั่งพี่เสียมาให้มันเบิด
ปูนปูนหน่อยเนาะปูนบ่ค่อยมี เห็นไหม มื้อนี้เห็นเรานั่งอยู่ในค่ะในเฮือนเราที่ไปเจอ ขายขนม ขนมเพิ่นก็จะจะทงบุทงทงนึงนะ ขนมเปียกโอ้ เมื่อนั้นก็ไปกล้วยวีหนึ่ง ขนมกับสองถุง โอ้ยพอดีร้าน ก็เลยกล้วยซื้อมันซื้อต่อยแล้วกล้วยวีหนึ่ง เราให้แล้วเอาเงินให้เรา อยู่ในเฮือนใช้เครื่อง เป็น คนไม่ได้เผาไฟ หากว่าไปในเฮือนในไก่มันได้ เลี้ยวเห็นกัน
อ๋อน่ะ เดียว
เห็นแต่เรานั่งอยู่คนเดียวเรา ก็เลยบ่ได้เข้าไป กินหมูเลยอยากกินนั่น กินหมูเลยอยากกินกระปู บ่อยากกินง่วยบ่เนาะคำตา กันอยากกินง่วยในงานเขานางแดงนั่นแหละ ไปหาทางใดนั่นแหละ
ก็ กินนำกันนั่นแหละ เอื้อยน้องให้ได้ซะ อันนี้คือผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อ ป้าสวีวันบ่หรือป้า คุณป้าสวีวันอ่า เพิ่นเห็นนั่น เพิ่นเห็นบ่าวลาวไปถ่าย อ่าน้องกึก กับน้องแดงหั้นล่ะ บ่แม่นแดงตัวนี้เดะแดงน้องอันนี้น่ะแดงเอื้อย อ่าเพิ่นก็เลยสงสาร ว่าฝากเงินมาซื้อของกินให้น้องกึกแหน่ ก็เลยไปซื้อซี้นแห้งมาให้ แล้วก็มะขามหวานนำ มาเจออยู่นี่กับเอื้อยเพิ่นก็ให้นำกันเลย เอา ลงมือเอา
กินอะไร
เออ
ขอบใจเด้อ
เออ เอาเอาไว้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ลงมือได้แม่กึก
น้ำมือคือ
ลงมือ เออถูว่าสิ
อืม
ตอนนั้นบ่
แต่ลูก เออพอแล้ว
เออถู
บ่ได้บ่
อืมพอ
พอบ่
พอ
อืม
จะแยกบ่ เปียเดียว เปีย
บัดสิมาเปียะแนวใดอีก ให้นมมือ
มันว่าเปียมันอยากนั่น อยากเตะเลี้ยวเหรอวะอยากเตะคนลาว เอาล่ะ
จะหาบ่
อืมอืมอืม
โถ เด้อโถ อาบ่
อืม
ได้ทั้งมะขามได้ทั้งชีนอันนี้ก็ดี ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งซิวปลาอีกไปหานี่ อืม ข้าวน่ะเบิดแล้วในทิปทิปข้าวนี่มาแต่เฮือนน่ะบ่
มาแต่เฮือน
เออพากันห่อข้าวมากินกินจนเบิด สิมากินนำน้องน้องก็ข้าวเบิดบัดสิแม่นซะบ่ โอ้ยอุตส่าห์ห่างท้องมาเนาะ อุตส่าห์ห่างท้องมา
เราบ่มีรถเทแต่เขาสิเมื่อให้เอาให้เขาอยู่โรงสี
พาน้องพาหลาน เอารถถีบไปไสซะ
มาจักพวกเราถือไม้หมด
ผัวถือรถถีบไปบ่
อืมไปรถเทอยู่วัสลิปะ
เออ
เตอเขาเดียวเขาสิมาเอา
อ๋อโรงสีนี่ทางขึ้นนี่ติที่ดังขึ้นๆอยู่น่ะบ่
ลาดิตาโรเรียน
อ่า
เมื่อ
ของบ่บอกสิเอาแหวมาให้องกี้นี่ไผสิฮู้ว่าคนไปสีข้าวสีน้ำ
ตอหมอ เพราะว่าเจ้าต้องอันนี้ อร่อยไปเข็นเอา อร่อยไปเข็นเอา
เออบ่เป็นหยังดอกให้เอื้อยเอาน้องท่าเอาหลานท่าให้ นางแดงก็ไปเข็นเอาข้าว ได้ติ
สิอะไรสิไปแบกเอาสิบ่แบกได้
เอาหลานให้ให้น้องไปเข็นเอาข้าว
อ๋อ
<coughs> จังหน่อยมันหายเลยบอกอันนี้มันดุ
โอ้ให้ก็มีวิธีล่ะว่า
บอกน้องแดงมาเก็บนี่มาบอกอันนี้เราไปตึกปลาเลย
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเราก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ ขอบคุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเอ้าพาน้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
อ่าก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ยกมือขึ้น คุณป้าสวีวัน
คุณปาสวีวัน
อ่าให้เพิ่นเป็นหยังก็เว้าไป
ให้คุณ ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้ร่ำให้รวย ให้หังให้มีต่อไป อายุอุ่นยืนสาธุ
อ่าสา
สาธุเลย
อ่า สาธุสาผัวมาให้เด้ซะ ห่วย
ให้ร่ำให้รวยเด้อบ่เราให้หังให้มีต่อไป
เออ
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยให้ไปไปให้ปลอดให้ภัยเด้อบ่ลาวสาธุ
เออ อ่า สาธุอ่ามันหอมเอื้อยมันแหละ พี่น้องเอ้ย ตามนั้นแหละเนาะอ่ะสบายดีสบายดี
ตาตุปะจะตุบ
เออเราว่าสาธุ <laughs>